ย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับมีข่าวดังเลยฮะคือเจ้าของร้านขายของชำในซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหมนี่เองเนี่ยเขาไปแจ้งความบอกว่ามีผู้ชาย ห้า คนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตทำทีเป็นมาตรวจร้านธรรมดาธรรมดานี่แหละช่วงเย็นวันจันทร์สัปดาห์ที่แล้ว สิบสาม กุมภาพันธ์แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ ห้า คนนี้ยัดบุหรี่ปลอมแล้วก็ข่มขู่เรียกเงินจากร้านขายของชำปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เองคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทั้ง ห้า คนนี้ดอดเข้าพบตำรวจเงียบๆที่สน.บางเขนตำรวจบอกว่าให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ปักใจเชื่อครับตอนนี้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานก่อนจะส่งปปช.ชี้มูลความผิดทางวินัยครับ โดยวันนี้ทางพันตำรวจโทดุสิตลาวัลย์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานะห้าข้อหาแก่พนักงานสรรพสามิตทั้งห้าคนในฐาน หนึ่ง เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ สอง เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต สาม หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น สี่ บุกรุกสถานที่แล้วก็ข้อหาที่ห้ามีอาวุธหรือทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป แต่เบื้องต้นทั้งห้าคนนี้ปฏิเสธนะครับบอกว่าเป็นการออกไปตรวจร้านค้าตามปกติเลยแล้วอ้างด้วยว่าได้รับคำสั่งจากสรรพสามิตภาคสิบมา อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบตำแหน่งหน้าที่อีกครั้งหนึ่งซึ่งได้ทำหนังสือไปยังต้นสังกัดแล้วครับจากนั้นจะส่งให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.พิจารณาชี้มูลความผิดทางวินัยภายใน สามสิบ วันครับ